มันจะมีคอมเมนต์หนึ่งเนาะเขียนมาว่าทำไมหน้าเหมือนเจ๊แขกเลยพอเราแต่งปุ๊บหลายๆคนก็คิดว่าเราอ่ะคือเป็นเจ๊แขกไปแล้วถามว่ามันก็ไม่ได้เป็นการหลอกลวงนะพอไล่ๆปุ๊บมันก็ปังยอดมันก็ขึ้นตอนนี้ขายยำมาประมาณไม่ถึงปีนะแค่ประมาณสามงานงานนี้งานที่สามก็ปังเลยเอาจริงๆบางสิ่งบางอย่างก็ซื้อสูตรแหละแต่ว่าเราก็มาปรับเปลี่ยนอีกทีหนึ่งให้มันเข้ากับลูกค้าหลายๆคนหลักๆก็ขายเป็นยำทะเลยำหมูสับยำหมูยอมันจะมีเพิ่มโคตรหมูเพิ่มหมูยอหมูสับของเราอ่ะจะดีอย่างหนึ่งคือไม่แห้งคือจะฉ่ำอยู่ตลอดอันนี้คือไม่ได้เพิ่มคือให้ธรรมดาแต่ถ้าเป็นแบบเพิ่มจริงๆอ่ะมันจะมากกว่านี้น้ำยำก็จะมีสองแบบก็คือปลาร้ากับไม่ปลาร้าก็ทำน้ำยำแบบพอดีไม่โดดเป็นรสชาติที่เท่าเทียมกันหมดราคาเริ่มต้นอยู่ที่หกสิบบาทหมูนี่เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณห้าร้อยโลต่อวันแต่งานเชียงใหม่หนูขายได้อยู่ประมาณเกือบพันกว่าโลก็คือเกือบพันค่ะโอเคค่ะเออนี่ โอ้ยตายแล้ว กูต้องให้แล้วใช่ไหม ก่อนหน้านี้ถ่ายร้านอาหารอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์เปิดประมาณห้าปีแล้วเป็นงานแบบต้องอยู่กับที่เบื่อตรงนั้นแล้วก็แบบว่าให้แม่ดูแต่จริงๆใจชอบเป็นเป็นงานออกอีเวนต์อย่างนี้อยู่แล้วอยากมาเจอคนแต่ไม่มีประสบการณ์ในด้านตรงนี้ก็เลยหาประสบการณ์ได้จุดตรงแต่ว่าเราจับยำขึ้นมาแล้วมาขายให้เป็น character ของเราก็เลยลองมาดูตอนนั้นเราขายไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นะคะเป็น boy ๆปกติก็เลยแบบว่าทำยังไงให้คนรู้จักขึ้นเราก็ต้องหา character เขาทำการบ้านอยู่พอหนักสมควรหนูก็ไลฟ์สดปกตินะมันจะมีคอมเมนต์หนึ่งเนาะเขียนมาว่าบอกว่าทำไมหน้าเหมือนเจ๊แขกเลยก็บอกให้หนูลองแต่งหน้าดูแล้วก็มาไลฟ์ดูพอไลฟ์ไลฟ์ปุ๊บมันก็ปังยอดมันก็ขึ้นหนูก็ไปทำคอนเทนต์กับเขาก็คือเป็นไวรัลเลยค่ะแต่จริงๆอ่ะเราก็ไม่ได้เป็นตัวของเขาแค่ยืม character อะไรอย่างนี้มาเพื่อที่จะให้คนรู้จักขึ้นมันคือเป็นการสร้างสีสันในมุมของเราให้กับคนเห็นเพราะว่าหนึ่งในฐานะเขาอ่ะคือเขาก็เป็นคนดังอยู่แล้วตอนนั้นมาขายกุ้งแช่น้ำปลาก่อนเป็นหอยนางรมขายไปขายมาก็ถามว่ากระแสดีไหมกระแสก็ดีแต่ว่ากุ้งแช่น้ำปลามันขายเยอะแล้วเนาะเราก็จับจุดขายยำดีกว่าไหมทีนี้ยำมันตอบกระแสได้เยอะกว่าก็เลยมาทำเป็นยำให้เป็นตัวหลักเลยดีกว่า ปกติหนูชอบกินยำอยู่แล้วจากร้านยำที่หนูเปิดร้านอาหารมาประสบการณ์ตรงนั้นแล้วก็มาปรับปรุงเป็นสูตรของตัวเองเอาจริงๆบางสิ่งบางอย่างก็ซื้อสูตรแหละแต่ว่าเราก็มาปรับเปลี่ยนอีกทีหนึ่งให้มันเข้ากับลูกค้าหลายๆคนกระแสก็ตอบรับเข้ามาดีตอนนี้ร้านก็ขายเป็นเฉพาะพวกยำทะเลยำหมูสับยำหมูยอเมนูขายดีก็จะเป็นยำรวมมิตรแล้วก็โคตรหมูสับค่ะที่ขายดีหมูสับของเราจะดีอย่างหนึ่งคือไม่แห้งคือจะฉ่ำอยู่ตลอดมันอยู่วิธีการทำแล้วก็วิธีคั่วอะไรด้วยสูตรใครสูตรมันดีกว่าเอาอย่างนั้นดีกว่าส่วนมากจะเน้นหมูสับมากกว่าเพราะว่าหนึ่งหลักๆคือเราขายเป็นโคตรหมูให้เป็นท็อปปิ้งให้แบบว่าให้มันดูเยอะหมูนี่เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณห้าร้อยโลต่อวันแต่งานเชียงใหม่หนูขายได้อยู่ประมาณเกือบพันกว่าโลน้ำยำก็จะมีสองแบบก็คือปลาร้ากับไม่ปลาร้าพอดีไม่โดดเป็นรสชาติที่แบบว่าเท่าเทียมกันหมดน้ำปลาร้ามาต้มเองมาเคี่ยวเองมันเป็นแบบปลาเป็นตอนมาเลยแล้วก็มาต้มนะคะเพื่อที่จะให้เนื้อปลามันละลายกับน้ำอันนี้มันจะได้เข้มข้นกว่า ตอนนี้ขายยำมาประมาณไม่ถึงปีนะแค่ประมาณสามงานงานนี้งานที่สามก็ปังเลยราคาเริ่มต้นอยู่ที่หกสิบบาทแต่ถ้าลูกค้าเพิ่มเส้นก็ ยี่สิบ จริงๆอ่ะอยากจะมี character เป็นของตัวเองเคยคิดว่าจะเปลี่ยนนะคะไม่ได้อยู่ใน character นี้ตลอดแต่ถามว่าคือจุดหลักๆ คือคนคิดว่าเป็นเจ๊แขกตอนนี้คนก็จำใน character แบบนี้ไปแล้วอะฝากร้านนะคะสองที่ร้านเจ๊นะคะเป็นร้านอาหารจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรีนะคะเป็นร้านมันดีวิเชียรบุรีแล้วก็เป็นร้านยำทำอีเวนต์งานเทศกาลถ้าใครอยากกินติดตาม TikTok แล้วก็ Facebook ไว้นะคะเพจร้านไบรท์ตัวดำยำแซ่บติดตามได้เลยนะคะตัวนี้